สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่นาริตะแล้วครับ ก็ลองไลฟ์ดูนะ ใช้เน็ตฟรีที่ airport ไม่รู้ว่า จะมีสัญญาณหรือเปล่าเนาะอ่านี่ครับสนามบิน นาริตะนะครับ ก็คนเยอะ อ่าโอเค นี่ครับทางนี้ก็ประมาณ สี่โมงห้าสิบนะครับ ที่นาริตะ ที่นาริตะก็อยู่ที่โตเกียวนะ อยู่ชานเมืองโตเกียวก็เป็น airport หนึ่งที่ มีปัญหาในการสร้างเยอะนะ สร้างมานานละ ยี่สิบ ปีตอนสร้างเนี่ย ก็จะมีปัญหากับเกษตรกรนะ เกษตรกรไม่ยอมออกก็มีหูประท้วงลุยกันเละ ถ้าเรานั่ง ถ้าเรานั่งลง เครื่องบินมา แล้วเราดูดีๆนะ ตอนที่เครื่องบินกำลังแท็กซี่เนี่ย จะเห็นว่ายังมี มีไร่ มีฟาร์มของชาวนา ชาวไร่ที่ไม่ยอมออกไป ยังอยู่กลางสนามบินแล้วต้องล้อมรั้วนะ เห็นลิบๆที่เป็นสีเขียวนั่นน่ะ นั่นก็จะมีที่เป็นของพวกเกษตรกรอยู่ เขาก็ต่อสู้กันหนัก แต่สุดท้ายก็เป็นสนามบินหลักของ ของกรุงโตเกียวนะครับ มีฮานิดะอีกอันหนึ่งฮานิดะนี่อยู่ในเมืองก็จะสะดวกกว่านิดนึงนะครับ ผมก็ลงมาละ นี่ ไปถึง gate แล้วครับ gate เจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวก็จะต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็เป็นการไลฟ์หนแรกที่ไม่มี ad อยู่ด้วย คิดถึง ad เหมือนกันนะเนี่ย อืม ครับ ก็สบายดีครับ ก็ขึ้น flight มาก็มี มีพนักงานบนเครื่องเป็นคนไทยสามท่านนะ น่ารักครับ ก็คุยได้คุยกัน ก็ผมว่าสนามบินก็เริ่มปกติขึ้นฮะ ผมว่านาริตะเองก็เริ่ม คนผู้โดยสารเยอะขึ้น แล้วก็มาตรการก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเราลงมาเนี่ยสักปีที่แล้วต้องมีคนพาเดินเหมือนกับเป็นหัวหน้าทัวร์แล้ว แล้วก็ให้เดินเป็นกลุ่มๆ แต่คราวนี้ก็ปล่อยเดินอิสระก็ค่อนข้างเร็ว ก็มีคนมากันเยอะฮะ มีไปคนไทยไป แอล เอ ไปหลายที่ผู้โดยสารก็เริ่มแน่นขึ้นนะครับ สบายๆครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่เกตกันนะครับ ก็ ผมคงพูด บันดังไม่ได้นะ เพราะว่าที่นี่เขาก็เสียงเบาๆกัน เราไปเกตเจ็ดสิบสี่ก็ใกล้ถึงแล้ว ก็เมื่อกี้ก็เจอพนักงานต้อนรับของ เจ แอล คนไทยสามท่านนะ เดินสวนไปก็บอกได้เจอกันบนเครื่องครับอาจารย์ อ่า ได้ยินแล้วก็อุ่นใจ ได้เจอคนไทย นะ ก็มี